เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เสียงไก่ในเล้าฟังดูแตกตื่นผิดปกติ ตาเอ้ยตาตื่นสิสงสัยว่าจะมีใครมาขโมยไก่ของเราแน่ เออตื่นแล้วตื่นแล้วไอเด็กพวกนี้มันไม่มีอะไรทำหรือยังไงฮะถึงได้มาลักขโมยไก่ข้า กล่าวพร้อมกับเดินตึงตังออกไปหยิบไต้ที่อยู่ข้างฝาขึ้นมาจุด แล้วเดินลงไปอย่างงกงกเงินเงินแล้วลงไปเล้าไก่ที่อยู่ติดกับห้องสุขา แต่แล้วก็เห็นเงาตะคุ่มของใครบางคนที่อยู่ในเล้าไก่จึงได้ตวาดออกไปหวังจะให้มันตกใจแล้วหนีไป เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะแล้ววางไก่ข้าลงก่อนที่จะสับหัวแกด้วยมีดนี้ แกพูดพร้อมกับเงื้อพระในมือ พรานร่างนั้นก็ค่อยๆหันมาแต่ทว่ามันหันมาแต่หน้าหัวมันหมุนได้ที่ปากของมันยังคงมีเศษซากไก่และเลือดที่ไหลย้อยออกมาจากสองมุมปาก แต่ที่แขนมีกระด้งอยู่สองอันติดอยู่ หา นั่นผู้ใหญ่เรืองเป็นกระหัง เมื่อความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป มันจึงโยนไก่ทิ้งแล้วย่างสามขุมเข้ามาหาตาทอง อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา มึงรู้ความลับกูมึงต้องตาย สิ้นเสียงผู้ใหญ่เรืองก็เดินเข้าหาแล้วฟาดสากมอนอันใหญ่เข้าที่ใบหน้าแกสุดแรง ตาทองล้มลงทันทีโดยไม่ทันให้ร้องอีก ชูกรงเล็บอันแหลมคมขึ้นแล้วกระซวกเข้าที่หน้าท้องของตาทองที่สิ้นใจตายไปก่อนแล้ว ขบไต้ในมือหลุดร่วงลงจนเกิดไฟลุกพรึบ กระหังถึงกับผงะไปด้วยอานุภาพของพระเพลิง เมื่อมันได้เครื่องในของตาทองแล้วก็บินหายไปในความมืดกลับมายังบ้านและเข้าทางหน้าต่างบ้านที่เปิดไว้ ผู้ใหญ่เรืองอยู่ไหมผู้ใหญ่ เสียงชาวบ้าน 4-5 คนตะโกนเรียกกันอยู่ที่หน้าบ้าน เอออยู่เดี๋ยวมีอะไรวะถึงได้มาเรียกข้าเอาดึกป่านนี้ ไฟไหม้ไฟไหม้เร็วๆตาทองกับยายม้วนถูกไฟไหม้ยายม้วนรอดมาได้แต่ตาทองถูกไฟไหม้อยู่ที่เล้าไก่ไอ้ที่มันแปลกก็ตอนชาวบ้านไปช่วยกันสาดน้ำดับไฟ ร่างแกไม่ทันจะได้ไหม้ดีแต่ที่ท้องของแกมีรอยฉีกขาดและเครื่องในก็หายไปหมดใบหน้าและกะโหลกยุบเข้าไปเหมือนถูกตี อุบะมันจะเป็นไปได้ยังไงหมู่บ้านเราไม่เคยมีปอบมีกระสือมาก่อนคนแปลกหน้าก็ไม่มีแต่เรารีบไปดูกันก่อน ว่าแล้วแกก็คว้าปืนลูกซองแฝดแล้วรีบตามลูกบ้านไป มันเกิดอะไรขึ้นหรือยายมวนไหนลองเล่าให้ข้าฟังอีกทีสิ ข้ากับตาทองเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำกำลังจะหลับนี่แหละข้าได้ยินเสียงไก่มันร้องแบบตื่นๆข้าก็เรียกตาทองให้ลงไปดูเพราะคิดว่าจะมีใครมาขโมยไก่ตาทองก็จุดใต้ถือมีดพระลงไป ไม่นานก็ได้ยินเสียงตาร้องแล้วไฟก็ลุกไหม้นี่แหละผู้ใหญ่ ตาทองร้องอาจจะเพราะตกใจจากการที่แกทำไฟหลุดร่วงออกจากมือก็ได้นะ ผู้ใหญ่เรืองว่า เหล่าไส้หล่ะผู้ใหญ่ไส้กับเครื่องในแกมันหายไปไหนหมด บ้าข้าก็เพิ่งมาถึงนี่แหละยายยังไม่ทันได้ดูศพแกเลย แกพูดแทบจะเป็นตะคอกด้วยความฉุนเฉียว เออข้าขอโทษศพอยู่ทางนู้นยังพอเหลือซากแต่บ้านข้าไม่มีแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ก็นั่นนะสิใครพอที่จะให้ยายมวนพักด้วยสักคืนสองคืนไหมรอสร้างบ้านให้แกเสร็จอีกไม่กี่วันส่งเคราะห์คนแก่หน่อยเถอะ ไปอยู่บ้านข้าก่อนก็ได้ยายมวน ป้าเที่ยงที่อยู่บ้านติดกันกับแกเอ่ยชวน ข้าฝากด้วยแล้วกันนะหนังเที่ยง จ้ะลุงผู้ใหญ่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะข้าจะดูแลแกเอง แล้วศพตาทองจะเอายังไงล่ะผู้ใหญ่ ก็คงจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนแหละพรุ่งนี้เช้าจะเอาไปฝังหรือจะเอาไปเผาอีกทีไปแยกย้ายกันไปพักพรุ่งนี้เช้ามองเห็นลายมือผู้ชายก็มารอข้าที่นี่ เมื่อแยกย้ายกันไปแล้วรวมไปถึงยายมวลที่ต้องไปพักอยู่บ้านป้าเทียง เมื่อผู้ใหญ่เรืองนั้นมาถึงบ้านก็ตรงไปยังห้องนอนกลับไปกินเครื่องในที่กินค้างไว้ พร้อมกับครางงึมงำด้วยความพอใจ ตั้งแต่เมียแกตายไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นแกก็ไม่เคยให้ใครมาอยู่ที่บ้านไม่ยอมแต่งงานใหม่ ต่างก็ชื่นชมสรรเสริญแกว่ารักและมั่นคงต่อป้าสายทองเพียงคนเดียว ทั้งที่แกยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่นแท้ๆ อายุก็ไม่ถึง50ด้วยซ้ำ แต่หารู้ไหมว่ามันมีเหตุผลอื่นๆแอบแฝง หลังจากกินเครื่องในจนหมดแล้วก็รอเวลาให้ดึกดื่นชาวบ้านนอนหลับกันหมด ยุคสมัยนั้นยังคงใช้ตะเกียงน้ำมันแล้วใต้น้ำมันยางเป็นเครื่องส่องสว่างที่ไม่ค่อยสว่างมากนัก บวกกับความเชื่อเรื่องผีที่ถ่ายทอดต่อๆกันมารุ่นสู่รุ่นทำให้ทุกคนกลัวผีมาก เสียงหมาเห่าหอนรับกันมาเป็นทอดๆจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของตาทองยายมวน ซึ่งตอนนี้แกพักอยู่ที่บ้านป้าเที่ยงอยู่ข้างๆกัน ก็ยังไม่วายจะดึงผ้าห่มมาคลุมโปง ร่างดำตะคุ่มเดินมาหยุดยังข้างๆซากของตาทอง มันนั่งลงแล้วก็กัดกิน กินชนิดที่ว่าไม่น่าเชื่อว่าคนปกติที่มีรูปร่างขนาดนี้จะกินของที่มีน้ำหนักได้เท่าน้ำหนักของตัวเอง โดยที่ไม่มีความรู้สึกอิ่มหรือจุกแต่ประการใด กินจนเหลือแต่โครงกระดูกกับหัวแล้วก็รีบเหินฟ้ากลับไปยังเวลาใกล้รุ่งสาง จนถึงเวลาที่นัดกันชาวบ้านที่มาถึงก่อนก็ตกใจแทบช็อก เพราะซากตาทองบัดนี้เหลือเพียงโครงกระดูก ต่างก็พากันวิ่งไปเรียกพ่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เกิดเรื่องใหญ่แล้วเร็วๆเข้าตื่นตื่น อะไรอีกวะขอข้าเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนไม่ได้หรือไงเดี๋ยวจะตามไป คือว่าศพตาทองไม่รู้ตัวอะไรมากัดกินเหลือแต่หัวกับโครงกระดูก หาจริงหรือนี่ ก็จริงสิผู้ใหญ่ ไม่รู้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่หมู่บ้านของเรานะไปเถอะรีบเอาตาทองไปเผาเลยดีกว่าถ้าขืนฝังก็ไม่แน่ว่าจะไม่ถูกขุดขึ้นมากินอีก แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะผู้ใหญ่จะปล่อยไว้แบบนี้มันไม่กินเราหมดหมู่บ้านเลยหรือ นั่นนะสิเราจัดเวรยามตรวจตราในหมู่บ้านกันดีไหม ลูกบ้านคนหนึ่งว่า ตรวจแล้วถ้าเจอมันล่ะจะเอาอะไรไปสู้กับมัน ใช่ใช่มีดปืนก็ไม่รู้จะจัดการกับมันได้หรือเปล่า วันเวลาผ่านไป2 วันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่จะจัดการยังไง เพราะในหมู่บ้านไม่มีผู้ใดที่มีวิชาอาคมเอาเสียเลย แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้ใหญ่เรืองนี่แหละคือจอมอาคม มันเป็นความลับของแก เมื่อสมัยที่ยังหนุ่มแน่นป้าสายทองเป็นสาวสวยที่เป็นที่หมายปองของชายหนุ่ม ที่บ้านแกมีฐานะร่ำรวยเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนแกในตอนนี้ เรืองกับสายทองรักใคร่ชอบพอกัน แต่ถูกผู้ใหญ่ห้ามแล้วกีดกันด้วยฐานะ เรืองเองเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงอยู่แล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่เรืองกับสายทองยังหนุ่มสาวก่อนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน สายทองเองต้องรอข้านะข้าจะไปทำงานที่เมืองบางกอกไม่เกิน6 เดือนข้าจะกลับมาสู่ขอแล้วแต่งเองให้สมเกียรติ หลังจากนั้นเรืองก็ออกจากหมู่บ้านแล้วไปนานร่วม 6-7 เดือนก็กลับมา แต่มาคราวนี้ดูมันเปลี่ยนไปมาก เหนือตัวมีอักขระไว้เต็มแผ่นอกและแผ่นหลัง สายตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้ดูแข็งกร้าว จุดประสงค์ที่กลับมาก็เปลี่ยนไป นั่นก็คือทุกๆอย่างที่เป็นของครอบครัวสายทอง พี่เรืองพี่เรืองกลับมาแล้วหรือจ๊ะข้าดีใจเหลือเกิน สายทองโผล่เข้าไปกอดด้วยความดีใจ นี่นางสายทองเอ็งจะทำอะไรก็คิดถึงหน้าข้าบ้างเห็นข้าเป็นหัวหลักหัวต่อหรือยังไง พ่อแม่ข้าขอโทษข้าดีใจไปหน่อยก็ที่พี่เรืองหายไปเข้าไปทำงานเพื่อหาเงินมาสู่ขอข้ากับพ่อนะจ้า น้ำหน้าอย่างมันจะมีปัญญาหาเงินหาทองที่ไหนมาสู่ขอเองเองเป็นลูกข้าเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านที่มีแต่คนนับหน้าถือตาลูกของผู้ใหญ่และกำนันมีแต่คนเขาอยากได้เองไปเป็นลูกเป็นเมียแต่เองมันไม่รักดี ฝ่ามือฟาดลงไปยังใบหน้าสายทองเต็มแรง พร้อมกับตวาดลั่นสั่งป้าสายใจเมียของแกพาลูกเข้าไปในห้อง เมื่อลับตาของสายแล้วเรื่องจึงเผยตัวตนออกมา มึงบังคับกูเองนะอย่าให้กูใจร้ายก็แล้วกัน เขาจ้องเข้าไปในดวงตาของผู้ใหญ่เลิศ ในตาของมันในตอนนี้เหมือนกับมีเปลวไฟไหวระริกอยู่ด้านในก่อนที่จะกระทืบเท้าลงเรือนไป <laughs> ทุกอย่างของมึงต้องเป็นของกู มันเข้ามายังกระท่อมที่เคยพักอาศัยที่สายทองขยันมากวาดไว้รอ แต่ทว่าเวลานี้หัวใจที่เคยอ่อนโยนมันกลับแข็งกระด้างไป อาจจะเพราะว่ามันโตขึ้นหรืออาจจะเพราะคาถาอาคมและความโลภจึงทำให้หัวใจของมันหยาบกระด้าง มันนั่งลงบนที่นอนแล้วหยิบเอาบางอย่างออกมาจากยาม มันเป็นแผ่นหนังเล็กๆขนาดหัวแม่โป้งมือ แล้วบริกรรมคาถาด้วยภาษาแปลกๆก่อนจะจ้องไปที่หนังแผ่นนั้น มันขยับยุกยิกแล้วก็พุ่งหายวับไป เจ้าของร่างหัวเราะด้วยความพอใจ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ดึกสงัดผู้ใหญ่เลิศปวดเบาจึงได้เดินออกมาเพื่อปลดทุกข์ ในขณะที่กำลังจะเก็บอวัยวะให้เข้าที่ แต่แล้วก็ได้มีอะไรบางอย่างชนเข้าที่หน้าท้องของแกเต็มแรง แต่ว่าด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่นักแกจึงนึกว่าเป็นแมลงอะไรสักอย่าง ว่าตัวอะไรวะนี่ บ่นพร้อมกับลูบพุงของแกแบบปัดออกแล้วก็ขึ้นเรือนโดยที่ไม่ได้สนใจอะไร เรื่องไม่รอให้เวลายืดเยื้อจนให้พวกมันได้มีโอกาสหาคนมารักษา รีบไล่มนตราขยายแผ่นหนังที่อยู่ในท้องทันที จากแผ่นเท่าหัวแม่โป้งมือตอนนี้มันขยายใหญ่เท่าฝ่ามือสองข้างที่กางออก ทำให้เบียดอวัยวะภายในสร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้ใหญ่เลิศเป็นอันมาก จากนั้นโหงไพรถูกส่งตามมา ผู้ใหญ่เลิศถูกกระชากจากบันไดชั้นบนสุด ฝ่าเท้าอันใหญ่โตเหยียบบดจนเลือดทะลักออกจากปากคอหมุนได้รอบขาดใจตายทันที เสียงร้องของแกปลุกเอาป้าสายใจแล้วสายทองที่นอนอยู่ให้รีบลุกขึ้นมาดู พี่เลิศพี่เลิศทำไมถึงไม่ระวังเลย พ่อแม่พ่อเป็นอะไร เสียงกรีดร้องของสองแม่ลูกเรียกเอาชาวบ้านต่างก็รีบวิ่งมาดู ไม่เว้นแม้แต่เจ้าเรืองที่แสดงละครได้ดีกว่าใครๆพ่อเลิศพ่อเลิศสายทองพ่อเป็นอะไรหรือดื่มหรือเปล่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่เรืองพ่อจากเราไปแล้วพ่อจากเราไปแล้วจ้า มันถือวิสาสะรวบร่างของสายทองเข้ามากอดท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน ป้าสายใจกอดร่างของผู้ใหญ่เลิศร่ำไห้อย่างน่าสงสาร เมื่อเห็นผัวคอหมุนได้รอบแกถึงกับช็อกล้มพับลงข้างๆผู้ใหญ่เลิศ เรื่องอุ้มช้อนร่างของป้าสายใจขึ้นบนเรือน สั่งโหงไพรเข้าสิงและนอนสมอยู่บนบ้าน สายทองเอ้ยเอ็งไปเฝ้าแม่เธอเรื่องศพพ่อเดี๋ยวข้าจัดการเอง จ้าพี่เรืองถ้าไม่ได้พี่ข้าคงแย่ กล่าวพร้อมกับส่งยิ้มให้เรือง แต่เมื่อเข้าไปยังห้องของป้าสายใจ แม่ช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย เสียงของสายทองดังพอที่จะให้เรืองแล้วเหล่าเพื่อนบ้านที่ยังไม่กลับได้ยินต่างก็พากันวิ่งตามมาติดๆภาพอันน่าอนิจอนาถปรากฏแก่สายตาทุกคนแต่สายทองสิ้นสติอยู่ที่หน้าประตู เรื่องกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ และจัดการเรื่องศพของทั้งสองราวกับว่าเป็นลูกเขยและมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรทุกอย่าง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วมันก็ทำตัวดีมาตลอดให้ชาวบ้านไว้วางใจเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านสืบทอดมาตั้งแต่วันนั้น การแต่งงานและอยู่กินกันเพียง2 ปี สายใจก็ล้มป่วยเจ็บออดๆแอดๆแล้วตายไป สมบัติและที่ดินทั้งหมดก็ตกเป็นของเรืองแต่ผู้เดียว ชาวบ้านเข้าใจว่าที่เขาไม่มีใครอีกนั้นไม่ใช่เพราะเขารักและมั่นคงต่อสายทอง แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครมาล่วงรู้ความลับของเขานั่นเอง และที่ไม่ออกไปหากินที่ไหนเพราะแกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินเอง เย็นย่ำหลังจากจัดการเรื่องการเผาตาทองแล้วไม่กี่วัน แกจึงไปยืนดูใครบางคนอยู่ในมุมมืด ก่อนที่จะออกไปทักทายเหมือนกับว่าขณะนี้เป็นเวลาปกติ ทั้งที่ทุกคนทุกบ้านเขากลัวและเข้านอนกันหมด ยังคงมีแต่ทิดน้อยที่ง่วนเอาตะข่ายมาล้อมเล้ากระต่ายป่าที่เลี้ยงไว้ ล้อมต่อจากคอกไม้ขึ้นไปจรดหลังคาหญ้าคาผุๆเก่าๆ กันอะไรบางอย่างที่มันเองก็ไม่รู้ว่ากันอะไร อ้าวนั่นไอ้น้อยเอ็งทำอะไรวะ โธ่ผู้ใหญ่มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงตกใจหมดเลย ก็ให้อยู่นี่ไงล่ะว่าแต่เองทำอะไรข้าเตือนเองไม่ฟังหรือว่าค่ำๆมืดๆไม่ให้ออกมาจากบ้านหรือว่าเองไม่กลัว ก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัวหรอกผู้ใหญ่แต่ไอ้สิ่งที่เรากลัวน่ะไม่รู้เลยว่าอะไร กระหัง คำตอบสั้นๆง่ายๆแล้วก็เงียบไป จนคนฟังรออยู่ว่าคนพูดจะพูดอะไรต่อ เมื่อเห็นว่าเป็นนานๆเงียบไปจึงหันกลับไปมอง แต่แล้วภาพนั้นก็ทำเอาไอ้ทิดน้อยใจหายว่าเบิกตาอ้าปากค้าง ของเหลวสีชาอุ่นร้อนไหลลงมาตามขาอย่างมิอาจกัน ไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องหรือขยับ สากตำข้าวขนาดใหญ่ฟาดเข้าแสกหน้าของมันพอดีก่อนที่เขาจะทรุดหวบลง กระหังร้ายแหวกกินเครื่องในของมันจนหมดแล้วหลีกหนีกลับบ้าน เมียมันรู้สึกว่าไอ้น้อยหายไปนานเกินไปแล้วจะลงมาตามหาก็กลัวจะไม่ลงก็เป็นห่วง พี่น้อยพี่น้อยได้ยินข้าไหมได้ยินข้าหรือเปล่าลงไปตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จอีกหรือ เงียบไม่ได้มีเสียงตอบใดๆ เมื่อรอเป็นนานก็ไม่มีวี่แววว่ามันจะขึ้นมาจึงได้ลุกขึ้นจุดใต้ตามลงไป โอ้ยช่วยด้วยพี่น้อยพี่น้อย ชาวบ้านต่างก็วิ่งมาดู บ้างก็ถือปืนถือมีดพระแล้วแต่ว่าใครจะหยิบฉวยอะไรได้ นางลำดวนกอดร่างที่เลือดโทรมกายของน้อยร้องไห้ราวกับคนเสียสติ ใครก็ได้ไปตามผู้ใหญ่ทีเร็วเข้าไปแล้วไปแล้ว เพียงไม่นานเสียงคนจำนวนหนึ่งก็คุยกันใกล้เข้ามา อีกรายแล้วเหรอวะ ใช่ผู้ใหญ่แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะนี่มันศพที่สองแล้วหนา ก็ข้ากำลังคิดหาวิธีอยู่นี่ไงเล่า ต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่หรือต้องรอให้มีอีกกี่ศพก่อนหรือต้องให้ตายหมดหมู่บ้านก่อนหรือไงผู้ใหญ่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนแบบนี้หรือว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่พูดอะไรให้มันดีๆหน่อยหรือว่าอะไรวะ หรือว่าผู้ใหญ่รู้แล้วว่ามันเป็นใคร บ้าไอ้นี่ถ้าข้ารู้ข้าจะเฉยอยู่แบบนี้หรือไงวะเอาล่ะเอาล่ะคืนนี้ให้พวกบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่เฝ้ากันก่อนพรุ่งนี้ข้าจะไปหาหมอผีมาจัดการ ถ้าคิดเป็นเสียตั้งแต่ทีแรกก็คงไม่มีศพที่สองหรอก ไอ้บุญมีว่าด้วยความโมโห ผู้ใหญ่เรืองเดินออกมาจากบ้านของนางลำดวนด้วยความเดือดดาล ไอ้บุญมีนะไอ้บุญมีคืนนี้แหละกูจะจัดการกับมึง คิดอาฆาตในใจก่อนจะหายไปซุ่มอยู่ในมุมมืดเพื่อรอจังหวะที่จะจัดการมัน แต่เมื่อนึกได้ว่าไอ้บุญมีอยู่ที่บ้านไอ้น้อย เพราะฉะนั้นเรือนของมันคงมีแต่นางบัวผันที่อยู่บ้านเพียงลำพัง นางผันนางผันเปิดประตูให้ข้าที ฮะพี่บุญมีเกิดอะไรขึ้นเหรือพี่นางลำดวนมันเป็นอะไร เอ่ยถามพร้อมกับเปิดประตูให้ แต่เมื่อเห็นว่าคนที่มาเคาะประตูไม่ใช่บุญมีแต่กลับเป็นผู้ใหญ่เรือง ผู้ใหญ่มีอะไรหรือจ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับพี่บุญมีหรือเปล่า เปล่าบุญมีผัวเองน่ะมันไม่เป็นอะไรหรอกข้าแค่หิว หิวหรอหิวอะไรจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ พลันใบหน้าก็แปลเปลี่ยนไปเป็นปีศาจทีละนิดทีละนิด บัวผันเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ไม่ทันที่จะได้ส่งเสียงร้องแกก็พุ่งวาบมาประชิดตัว มันเจ็บแปลบที่หน้าท้องแล้วที่ลำไส้และเครื่องในก็ถูกลากออกมา กัดกินต่อหน้าต่อตาก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆทรุดลง เจ้ากระหังก็บินขึ้นสู่ฟ้าหายลับไปในความมืดกลับบ้านไป คล้อยหลังกระหังนี่คืนดุไปไม่นานบุญมีก็กลับมา เมื่อส่องไฟกระทบพื้นเห็นร่างของบัวผันนอนจมกองเลือดอยู่ บัวผันโธ่มันเป็นใครกันมันเป็นใครกันฮะหรือว่าไอ้ผู้ใหญ่มันจะเป็นกระหังเสียเอง ชาวบ้านต่างก็วิ่งมาดูตามเสียงร้องของบุญมี ภาพที่เห็นทำเอาทุกคนต้องขวัญผวา มันแน่ๆต้องเป็นมันแน่ไอ้ผู้ใหญ่เรื่องมันต้องเป็นกระหังหรือไม่ก็เป็นปอบมันโกรธที่ข้าต่อว่ามันก็เลยย่องมากินบัวผันนี่ไงเล่า ฮ่าแล้วยังไง แล้วยังไง เดิมทีกูว่าจะเก็บพวกมึงไว้กินคืนพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้คือคืนเดือนดับถ้ากูกินพวกมึงครบ100 คนภายในพรุ่งนี้ต่อให้เทวดากูก็ไม่กลัวถ้าอย่างนั้นก็ตายเสียมันวันนี้ทั้งหมู่บ้านเลยก็แล้วกัน คืนเดือนดับหรือถ้าอย่างนั้นหลังเที่ยงคืนก็คือคืนเดือนดับแล้วสิ พระธุดงค์ชราที่มาปักกรดอยู่ท้ายหมู่บ้าน ท่านนั่งสำรวมจิตภาวนาและรับรู้ถึงข้อกรรมหนักของหมู่บ้านที่กำลังประสบ พระยากระหังสำแดงฤทธิ์แผ่เสียงหัวเราะพร้อมกับร่างกายเริ่มขยายใหญ่โตขึ้น มันพยายามจะจัดการกับอาหารตรงหน้าของมัน แต่แล้วก็มีแสงสว่างวาบสีทองเป็นประกายขวางหน้าของมันไว้ ร่างของอสูรกายกระหังพันนรกก็พุ่งวาบเข้ามาประทะกับแสงสว่างสีทองเกิดประกายไฟดังเปรี้ย เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดของอสูรกายแล้วมันก็กระเด็นไปหลายวา ใจกลางแสงสว่างนั้นมีเงาสลัวร่างของพระภิกษุชรารูปหนึ่งยืนสำรวมอยู่ ไม่ใช่เรื่องของพระไปให้พ้น มันตวาดไล่ด้วยเสียงอันดัง เมื่อเหล่าชาวบ้านเห็นว่ามีพระคุณเจ้ามาโปรด ต่างก็ยกมือขึ้นท่วมหัวพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือให้แซงแซ่ไปหมด พวกโยมไม่ต้องกลัวสงบใจไว้ เฮ้อเก่งจริงก็ออกมาสิวะอย่าส่งแค่กระแสจิตมา อาตมาไม่เก่งหรอกโยมคาถาอวิชชาสักบทก็ไม่มีและที่มานี่ก็มาเพื่อโปรดสัตว์ตามวิสัยพุทธบุตรที่บวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนาแล้วนอกจากจะอบรมบ่มนิสัยแล้วทำลายล้างกิเลสแล้วก็ยังมีการโปรดสัตว์แล้วเผยแพร่พระธรรมตามหน้าที่ ไม่ต้องพูดมากอย่ามัวแต่หดหัวเป็นเต่าอยู่เลยดีแต่พูดเหม็นขี้ปาก ถ้าอาตมามาแล้วโยมจะทำอะไรหรือ สิ้นเสียงอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาที่ปีศาจอย่างมันไม่สามารถที่จะสัมผัสถึง เพราะบาปที่หนาเป็นเครื่องกั้นความดีที่จะไปกระทบจิตใจที่กระด้างหยาบ ร่างที่สลัวรางค่อยๆเด่นชัดขึ้นแล้วชัดพอกับทุกชีวิตที่อยู่ตรงนั้น <laughs> ตายเสียเถิด มันยกสากอันใหญ่โตแล้วหนักอึ้งขึ้นแล้วฟาดลงไปยังร่างพระธุดงค์ชรา แต่ไม่ได้แม้แต่จะได้สัมผัสแม้แต่เนื้อแล้วเศษเล็บท่าน เกิดเสียงระเบิดและเป็นประกายไฟสะท้อนกลับจนร่างของมันกระเด็นไปไกล เหล่าชาวบ้านที่กลัวก็กลัวอยากเห็นก็อยากเห็นต่างหลบๆแอบๆอยู่ที่บนบ้านและเสาบ้านใช้เป็นกำบัง ส่วนเจ้าอสุรกายกระหังไม่ว่าจะกี่ครั้งมันก็ผลทะยานเข้าหาแต่ก็กระเด็นออกไม่เป็นท่า มันจึงบริกรรมคาถาเรียกหงพายออกมาก่อนที่หมอกควันสีดำจะจางลง ร่างดำทะมึนของมันที่แผ่รังสีอำมหิตออกมาเดินทื่อๆแล้วยกมือสองข้างขึ้น พระคุณเจ้าชราอันมีนามว่าหลวงตาจันดี ท่านก็เรียกหวายอาคมออกมาตวัดฟาดลงไปที่หงพายทีเดียวมันก็กรีดร้องแล้วหายไป อสุรกายขยายร่างใหญ่โตขึ้นอีกครั้งและยกเท้าขึ้นเตรียมจะกระทืบลงมา ท่านยกหวายขึ้นรับแล้วชี้ออกไป ได้มีลำแสงที่เป็นเส้นสายออกมาจากปลายหวายอาคมราวกับสายฟ้า มันพุ่งตวัดรัดร่างของอสุรกาย มันส่งเสียงร้องดิ้นทุรนทุรายจนกระทั่งวิญญาณของมันถูกมัดและออกมาจากร่างผู้ใหญ่เรือง ก่อนที่ร่างอันผอมแห้งและชลาผมดำสนิทตั้งแต่แรกมันขาวโพลนกระเซาะกระเซิงเต็มหัว ร่างของผู้ใหญ่เรืองล้มฟุบลงไป วิญญาณที่ถูกพันธนาการนั้นได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าส่งไปรับบุญกรรมตามที่ได้ทำมา ชาวบ้านทั้งหมดก็ก้มลงกราบท่าน แล้วท่านจึงเอ่ยกับชาวบ้านด้วยความเมตตา เอาล่ะไม่มีอะไรแล้วต่อไปนี้หมู่บ้านนี้ก็จะอยู่สงบร่มเย็น กล่าวจบท่านก็หายว่าไปเร็วพอๆกับที่ท่านมา เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ